รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดกดไลค์และ Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้วก็พบกับรายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับผมภายในวันจันทร์เราก็ยังคงทำเรื่องข่าวอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
ข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์
ครับก็ต่อจากรอบที่แล้วนะครับผมเราก็ยังคงมาอยู่กับเรื่องสภาพอากาศอยู่เหมือนเดิมนะครับผมทางด้านกรมอุตุนะครับผมได้แจ้งเตือนนะครับภาคอีสานเตรียมรับมือพายุโซนร้อนนะครับผมโมลาเบในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ส่วนชาวบ้านในอำเภอปากช่องและจังหวัดนครราชสีมา ยังทุกข์ระทมกับน้ำท่วมบ้านนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วมีน้ำท่วมขังริมคลองตามแนวชายแดน ขณะที่นักท่องเที่ยวแห่รับลมหนาวที่ภูหินเซานะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดเลย ชาวอีสานเตรียมรับมือพายุลูกใหม่โมลาเบน โดยเช้าวันที่ 15 ตุลาคม กรมอุตุวิทยารายงานว่าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลหรือพายุระดับ 4 นะครับผมบริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงตอนบนนะฮะมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำประเทศจีนไปทางใต้ 115 กิโลเมตร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะกำลังเคลื่อนที่ทางตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนและลมแรงบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ ส่วนการคาดการณ์ฝนช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 27 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปผ่านบริเวณภาคใต้ ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักเบาในบางส่วน ส่วนพายุโซเดลจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และปะทะเข้ากับบริเวณความกดอากาศสูงทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะด้านภาคตะวันออกของภาค รวมทั้งมีฝนตกในบางแห่งบริเวณภาคเหนือ และด้านตะวันตกของประเทศเช่นกันครับ ช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมพายุโซนร้อนโมลาเบ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 26 ตุลาคม จากนั้นจะทวีความแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นและเคลื่อนตัวเข้าฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะฮะ จากนั้นปะทะกับบริเวณความกดอากาศสูงทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว แต่อาจทำให้ฝนตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วม ทางด้านนายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอปากช่อง ผู้ใหญ่บ้านบ้านทางอย นำกำลังไปตรวจสอบชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่พื้นที่เหนือเขื่อนลำตะคอง ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง เลี้ยงวัว ควาย และแพะ ถูกน้ำล้อมหมู่บ้านต้องอยู่ในสภาพการติดเกาะ เจ้าที่ต้องนำฟางอัดแท่งไปให้สัตว์กิน
เจ้าหน้าที่ปักธงสีแดงแจ้งเตือนชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ลำน้ำมูลนะคะ ให้เตรียมอพยพ เนื่องจากปริมาณฝนที่ตกมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มวลน้ำจำนวนมากนะคะ ไหลจากคลองลำพระเพลิง อำเภอปักธงชัยนะคะ จะไหลต่อมายังอำเภอโชคชัย และไหลลงสู่ลำน้ำมูลในพื้นที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทำให้ปริมาณน้ำล้นตลิ่งเอ่อเข้าท่วมหมู่บ้านทั้ง 16 หมู่บ้านนะคะ เดือดร้อนกว่า 1,000 หลังคาเรือนเลย ที่ตลาดเทศบาลตำบลกบินนะคะ อำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรี ระดับน้ำท่วมถนนเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะ ส่วนที่ซอยเจ้าสำอาง 2 ชุมชนโรงสีไปรษณีย์เป็นพื้นที่ราบนะคะ ระดับน้ำสูงถึงคอ น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเสียหายเป็นจำนวนมาก ขณะที่มวลน้ำจากสระแก้วไหลเข้าท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านนา ตำบลบ่อทอง ตำบลวังตะเคียน ตำบลย่านรี ตำบลนาแขม ตำบลเมืองเก่า ตำบลกบิน ตำบลหาดนางแก้ว ตำบลวังดาล และเทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รวม 9 ตำบล 1 เทศบาล ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 44 หมู่บ้าน 9 ชุมชน 1,480 ครัวเรือน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กรมชลประทาน จังหวัดปราจีนบุรี และกรมชลประทานบางพลวง บริหารจัดการน้ำจากแม่น้ำปราจีนบุรีแล้ว นอกจากนี้ในหลายพื้นที่เริ่มอากาศหนาวเย็น ที่ภูหินเซา บ้านกกแหนใหม่ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ นักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และดูทะเลหมอกขาวโพลนเต็มท้องฟ้า ที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยลาว เป็นยอดภูที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 682 เมตร สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ 240 องศา อุณหภูมิวัดได้ 17 องศา ส่วนที่ภูกระดึงอากาศหนาวเย็นวัดได้ 10 องศาเซลเซียส น้ำค้างเกาะบนยอดหญ้า นักท่องเที่ยวแห่ขึ้นมารับลมหนาว ที่ตลาดบางลำพู เขตเทศบาลนครขอนแก่น ชาวขอนแก่นต่างออกมาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวและเครื่องนุ่งห่มกันหนาวกันอย่างคึกคัก เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างนำเสื้อกันหนาวทั้งมือหนึ่งและมือสองวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมาก จำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 20-150 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับข่าววันนี้นะคะก็เป็นข่าวบอกสภาพอากาศของประเทศไทยเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าอากาศหนาวกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวนะคะ เครื่องนุ่งห่มเนาะให้พวกเราร่างกายของเรานะคะ มีความอบอุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ